แต้วณฐพรสวยฟาดสุดใส่เสื้อแขนยาวดูธรรมดาแต่ท่อนล่างแซ่บมากแม่ มีเรื่องทำให้แฟนๆที่ติดตามอินสตาแกรม @taewhaew_natthapon ได้ร้องว้าวกันอยู่เสมอสำหรับนางเอกสาว แต้วณฐพร เตมีรักษ์เพราะทุกครั้งที่เธอได้โพสต์รูป ก็มักจะมีหลากหลายมุมในการแต่งตัวมาเสิร์ฟให้ได้เห็น ล่าสุดแต้วณฐพรก็ทำเอาโซเชียลต้องลุกเป็นไฟ เมื่อเจ้าตัวได้สวมใส่ชุดบอดี้สูทสีดำแนบชิดกับลำตัว อวดทรวดทรงองค์เอวที่เป๊ะทุกส่วน แต่ก็ต้องหลุดโฟกัสไม่ได้จริงๆ คงจะหนีไม่พ้นการแต่งขาดแบบเร็วๆที่เน้นความถี่ช่วงบริเวณสะโพกลงมายาวสุดถึงปลายขา เพิ่ม damage ความเปรี้ยวแซ่บและร้อนแรงสุดๆ งานนี้เพื่อนพ้องในวงการต่างเข้ามากระหน่ำไลค์พร้อมพูดเป็นเสียงเดียวกันด้วยว่าแต้วณฐพรในลุคนี้ชนะเลิศไปเลยเพราะทั้งสวยเปรี้ยวแซ่บจะเอาอะไรมาฉุดก็คงต้านไม่ไหวแล้วจ้า ขอขอบคุณภาพแต้วแหวว_ณฐพรภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ